ต่อนะครับ มันก็เป็นไปได้นะครับที่จะกำจัดพวก ของแข็งพวกนั้นนะครับ ออกไปจาก น้ำที่เติมเข้ามานะครับ เรียก make up water นะครับ แต่ว่ามันก็ถูกกว่านะครับ ถ้าใช้วิธีตรวจสอบ ความเข้มข้นนะในวิธีอื่นนะครับ ประโยคแรกนี่พูดทำนองว่า มันเป็นไปได้แหละที่จะทำให้น้ำ make up นะครับ มันสะอาดจนไม่มีแร่ธาตุไม่มีเกลือแร่อะไรอยู่ในน้ำเลยนะมันเป็นไปได้นะครับ อย่างในโรงงานหรือว่าตรงที่เป็น boiler เนี่ยกระบวนการนี้มันทำได้นะครับ มันเรียกว่า demineralization เนาะ demineral ก็หมายถึงเกลือแร่นะครับ demineralization อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นการเอาเกลือแร่ออกจากน้ำนะครับ กระบวนการ demin เนี่ยทำได้นะครับ แต่เขาบอกว่า วิธีที่ถูกกว่าก็คือ ประมาณว่าควบคุมความเข้มข้นของพวก solid หรือพวกซอลพวกเกลือแร่แร่ธาตุที่อยู่ในน้ำอ่ะ ไม่ให้มันเกิน ค่าที่จะเป็น ค่าที่จะทำให้ ระบบมันเสียหายอะไรเงี้ยนะครับ ดีกว่าไม่ต้องไปทำจนแบบ ไม่มีแร่ธาตุอยู่ในน้ำเลยอ่ะอันนั้นมันแพงนะครับ วิธีที่ถูกกว่าคือคุมให้ความเข้มข้นมันไม่เกินระดับ ที่เป็น อันตรายสร้างความเสียหายให้กับระบบก็พอแล้วอะไรเงี้ยนะครับ วิธีทั่วๆไปนะวิธีที่เขานิยมทำกัน2วิธีนะครับ วิธีแรกเนี่ย ก็เป็นการ พึ่งพานะครับ rely on พึ่งพา ประมาณว่าเป็น ผลทางกายภาพหรือผลทางเคมีนะครับ เพื่อ ก็คือเหมือนกับพึ่งพากระบวนการทางกายภาพหรือพึ่งพากระบวนการทางเคมีนี่แหละ เพื่อชะลอนะครับ delay เพื่อชะลอการ ก่อตัวของตัวตะกรันนี่แหละตัวสเกลเนี่ยนะครับบนพื้นผิวร้อนนะครับ แล้วก็วิธีที่2ก็คือควบคุมนะครับ ความเข้มข้นให้อยู่ในระดับที่ การตกตะกอนprecipitation นะครับการตกตะกอนมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ นะ วิธีแรกก็คือใช้วิธีทางกายภาพหรือเคมีชะลอการ ก่อตัวของตะกรันนะครับบนผิวร้อน วิธีที่2ควบคุมระดับความเข้มข้น ไม่ให้มันสูงถึงระดับที่มันจะตกตะกอนนะครับ ทั้งสองวิธีนะครับ การสะสม ของแข็งเนี่ย มันจะถูกกำจัดด้วยการ bleed off นะครับ bleed off ก็คือการระบายน้ำทิ้งนั่นแหละนะครับ ออกจากวงจรนะครับ ลงไปสู่ ลงไปสู่การระบายน้ำทิ้ง drain ก็คือพวกท่อน้ำทิ้งอะไรเงี้ยนะครับ เพิ่มเติมจาก ที่น้ำบางส่วนมันระเหยอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ดูรูปที่ 6.10 อาจจะได้นึกภาพออกนะครับ รูปของ cooling tower ก็ประมาณนี้นะครับ น้ำที่เรา หล่อเย็นตัวคอนเดนเซอร์ของวัฏจักรทำความเย็นมาแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมาเข้าตรงนี้เนาะสเปรย์ลงมาใช่ไหมครับสเปรย์ลงมา แล้วมันก็จะมีลมสวนขึ้นไปนั้นลูกศรที่เห็นในรูปนี้เป็นลูกศรของลมเนาะ สวนขึ้นไปน้ำนี่ร่วงลงมาข้างล่างนะครับน้ำร่วงลงมาข้างล่าง ตอนที่ร่วงลงมาก็ผิวของหยดน้ำมันก็ระเหยไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็ทำให้หยดน้ำที่ร่วงลงมาเย็นลงเย็นลงแล้วก็มาพักอยู่ที่อ่างข้างล่างนี้นะครับ ที่อ่างข้างล่างนี้ถ้าเราดูตามรูปเราก็จะเห็น มีลูกลอยนะครับมีลูกลอย ก็ ถ้าน้ำมันพร่องลงไปนะครับถ้าน้ำมันพร่องลงไปลูกลอยลงนะครับ น้ำเติมมันก็เติมเข้ามาในบ่อ จนกระทั่งระดับน้ำมันสูงแล้วลูกลอยก็จะลอยขึ้นแล้วก็ปิดวาล์ว น้ำเติมนะครับ ส่วน bleed off ก็คือการ ระบายน้ำทิ้งนะครับการไขน้ำทิ้งไปนะครับ นะ ทรงมันก็เป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้น make up water ความเข้มข้นของพวกเกลือแร่ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ในอ่างนี้น้ำมันระเหยออกไปเรื่อยๆใช่ไหมน้ำมันระเหยออกไปเรื่อยๆจริง ตัวความเข้มข้นของเกลือแร่ แร่ธาตุที่อยู่ในน้ำก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมเราก็ต้องไขน้ำที่มีเกลือแร่เข้มข้นเนี่ยทิ้งไปเป็นระยะระยะหรืออาจจะเป็นระบบต่อเนื่องก็แล้วแต่นะครับ ก็ไขมันทิ้งไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะมีน้ำเติมเข้ามาเจือจางเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ มุมมองจะเป็นแบบนี้นะครับ